เรื่องนี้
แจ็คกับต้นถั่ววิเศษ เขาอาศัยอยู่กับแม่ ซึ่งมีฐานะยากจน เขาเผลอทำเมล็ดถั่วตกลงพื้น แล้วกลิ้งหายไป
I am Monica.
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตู่กับใครคะ
กับยูน้อง Uni ค่ะอนุบาลหนึ่งทับสองแล้วก็มีลูกยักษ์มีลูกอะไรต่างๆเยอะค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะมาเล่านิทานก่อนนอนกันนะคะ เรื่องอะไรอยู่นี้
เรื่องนี้
แจ็คกับต้นถั่ววิเศษ
แล้วก็มียักษ์
โห รู้ได้ไงว่ามียักษ์เนี่ย แม่ไม่เคยเล่าให้ฟังเลย นิทานเรื่องนี้ถอยมาใหม่เลยนะคะเนี่ย เป็นนิทานที่แม่แม่ตู่ชอบมากๆเรื่องหนึ่งเลย เป็นเรื่องที่แม่ได้ยินมาตั้งแต่แม่เด็กๆเลย
แม่เจอยักษ์ใช่ไหมแม่ผ่านย้ายใช่ไหม
แม่ไม่ได้ฝันร้ายสักหน่อย พร้อมจะฟังหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค เราไปฟังกันเลย มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อแจ็ค เขาอาศัยอยู่กับแม่ ซึ่งมีฐานะยากจน วันหนึ่งแม่ให้แจ็คนำของไปขาย แล้วให้ซื้ออาหารกลับบ้าน ระหว่างทางแจ็คพบกับชายชราท่าทางหิวโซ จึงแบ่งอาหารให้ และเขาก็ได้รับถั่ววิเศษเป็นของตอบแทน เมื่อแจ็คกลับมาถึงบ้าน เขาเผลอทำเมล็ดถั่วตกลงพื้น แล้วกลิ้งหายไป เช้าวันต่อมาแจ็ครู้สึกประหลาดใจที่เห็นหน้าบ้านของเขา มีต้นถั่วสูงใหญ่ เลื้อยพันกันขึ้นไปจนสูงเสียดฟ้า แจ็คลองปีนต้นถั่วขึ้นไป ก็พบปราสาทแสนสวยบนก้อนเมฆ ภายในปราสาทมีทรัพย์สมบัติมากมาย และมีแม่ไก่ตัวหนึ่งอยู่บนโต๊ะที่เต็มไปด้วยไข่ทองคำ แม่ไก่เล่าว่าที่นี่คือปราสาทของยักษ์ ตอนนี้เจ้ายักษ์กำลังหลับ แม่ไก่ขอให้แจ็คช่วยพาหนี เพราะถูกยักษ์ลักพาตัวมา และบังคับให้ออกไข่ทุกวัน แจ็คสงสารแม่ไก่จึงรับปากว่าจะช่วย ขณะที่กำลังจะพาแม่ไก่หนี ยักษ์ก็ตื่นขึ้นพอดี แจ็คจึงรีบอุ้มแม่ไก่ปีนหนีลงทางต้นถั่ว ยักษ์เห็นดังนั้นก็รีบตามลงไป แต่เพราะตัวใหญ่อุ้ยอ้ายจึงปีนได้ช้า เมื่อแจ็คใกล้ถึงพื้น เขาก็ตะโกนบอกแม่ว่า แม่จ๋าช่วยหยิบขวานมาให้หน่อย แม่ของแจ็ครีบหยิบขวานมาให้ แจ็คฟันต้นถั่วอย่างรวดเร็ว จนลำต้นขาดออกจากกัน ต้นถั่วโงนเงนแล้วล้มคลื่น พร้อมร่างของยักษ์ที่ร่วงลงมาจบชีวิตลง แม่ไก่อยากตอบแทนบุญคุณแจ็คที่ช่วยเหลือตน จึงออกไข่ทองคำให้เป็นประจำ ทำให้แจ็คกับแม่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความสุขนับแต่นั้นมา โอ้โห แม่อ่านเสร็จพี่ Uni ง่วงนอนเลยเหรอคะ ง่วงนอนแล้ว อ้าว แล้วพี่ Uni ได้ฟังแจ็คกับต้นถั่ววิเศษยังคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหม
ไม่สนุกเลยค่ะว่ากลัวยักษ์
กลัวยักษ์เหรอคะ ยักษ์ตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่ ใหญ่
อ๋อ แล้วยักษ์น่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวตัวใหญ่ๆก็น่ากลัวมีหนวดด้วย
อ๋อ กลัวเพราะมีหนวดเหรอ
แล้วก็ยักษ์อ้วน
ยักษ์อ้วนอุ้ยอ้ายเลย ปีนลงมาช้าเลย นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง I am Uni เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งตรงนี้ ไม่ให้คลิปใหม่ๆของยาย
ได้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 